เบิดอุดร
บ่แม่นของฟรีบ่
ของฟรีแหละเมือเบิดอุดร
หลายอีหลี
หลายอีหลี
จนล้น
ฉันเห็น
จนล้นออกมาน่ะ
แต่มันเลิศตรงที่ว่ามันไม่แบบว่าฝนตกเข้ากับบ่ต้องย่านไง ถ้าไปเช่าสถานที่ต้องไปแบบนี้ ลูกค้าถ้าจะเอาไปนะหมายถึงว่าถ้าบ่ได้แห่ถ้าแห่มันว่าจุดหมายก็อยู่ในโดมนะโอเคที่สุด
เล่นฟรีแต่ว่าเขา 11 คิว เห็นไหมการลงทุน
เลิศ
การตลาดมันคนเรามันคิดเหมือนกันเนาะ ไปฟรีเธอนึง แต่ว่าหมู่บ้านได้ 10 คิว 10 คิว คิวละ 60,000 60,000 คูณ 10 เท่าไหร่
60,000 คูณ 10 ก็ 600,000
จบค่ะ
ไม่ แต่ระยะทางที่ไกลมากก็บวกเพิ่มถูกไหม
ก็บวกเพิ่ม
บวกเพิ่ม
พูดถึงว่า
สะอ่อนบ่ต้องเอิ้นเด้อ
ครับพูดถึงมีเขากำลังรอ confirm อยู่สุราษฎร์
ฉันบ่ไป
สุราษฎร์ไกลอยู่นะ
เอาเดี๋ยวนะ แล้วก็มีลูกค้าเขาจะไปแก้บนยอดขายด้วย
เออ นี่ไง
วัดจุฬามณี
วัดจุฬามณีคิวหนึ่ง
สมุทรสงคราม
ใช่
ที่สมุทรสงคราม
ใช่ วัดจุฬามณี
วัดจุฬามณี
แม่กลองเลยจ้า
นั่นแหละ
เขากำลังดูอยู่ว่าราคาแบบอะไรไง แต่ว่า
มันก็ต้องเพิ่ม มันแบบระยะทางใส่เชื้อเพลิงเนาะ คนเดินทางอีก
กระบอกนั่นกะ
กระปุกแดงๆอ่ะแม่โน้ตเขาจะไปแก้บน
เอาเหรอ
เหรอ
แล้วก็ไปขายต่อตรงนั้นเลย
กันนั่นล่ะ
เราไม่แก้บนได้ไหม เราไปขอเพิ่ม
ได้ 10 คิวเมื่อวานนี่พี่น้อง
เดี๋ยว
60,000 คูณ 10
ไปทั่วประเทศไทยถึงงง
เอาก็ประเทศไทยนะ
รถแห่มัน
ลาวก็
แล้วเขาบอกว่า
ลาวเขาก็เอิ้นเป็นนั่น
ภาคใต้ไม่เคยมีรถแห่
อีหลีบ่
ใช่
สุราษฎร์มีรถแห่เหรอ
ว่ามีรถแห่
แต่ภาคเข้าไปซื้อไหนไง
รถแห่มีแต่บ้านเขาเฮ็ด
มีแต่คนอีสานส่วนหลาย ก็ภาคกลาง
ครับ ไม่ แบบที่เราเห็นไม่มี อยู่นู่นน่ะไม่มี ถ้าไปเป็นแบบเครือเรียกแล้วล่ะ
รถแห่ไปแก้บนเลิศมาก
รถแห่นี่มันขับเร็วได้เท่าไหร่ความเร็ว
ก็สิได้ซ้ำรถบรรทุกมาละฮอดบ่ล่ะ
100 บ่ น่าจะขับเร็วบ่ได้หลาย
โอเคครับ โอ
80
ได้ได้ครับ
แม่น เพราะอันตราย
ก็เลยคูณสองเวลาไปอีกสุราษฎร์ แม่นกก็ไปดูแลรถแห่ด้วยสุราษฎร์นะ
สิไปขอบ่
ลาแล้ว
ลาแล้ว
ลาแล้ว ลา
แก้วตา
ลาบแล้วสุราษฎร์